ฟังด่วนขนลุกเอเชียตะลึงทีมชาติไทยเปลี่ยนไปโคตรแกร่งระดับโลกยังชม อิชิอิโคตรยกระดับช้างศึกจริงๆทำนักเตะวิ่งกระจุยด้านซาอุโคตรงงยิงจุดโทษไม่เข้าเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้มาเก็บตกควันหลงความฟินของทีมชาติไทยกันหน่อยโอ้โหหลังจากที่เราสามารถเสมอซาอุดิอาระเบียได้ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยมันมีแต่เรื่องราวที่ยอดเยี่ยมและสุดยอดอย่างมากทีมชาติไทยของเราขึ้นไปเป็น top หนึ่งร้อยของโลกเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมรวมไปถึงเก็บ clean sheet ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพได้เป็นเรื่องที่ต้องชื่นชมจริงๆนะรวมไปถึงยังไร้พ่ายในเอเชียนคัพอีกนะครับเป็นเรื่องที่สุดยอดอ่ะพูดตามตรงหลังจบรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยผมพูดเลยนะครับทีมชาติไทยได้รับคำชมมากๆและตอนนี้โคตรพีคได้รับคำชมจากอาเซียนนี่คือหน้าตาของอาเซียนอย่างแท้จริงแล้วก็ที่สำคัญเอเชียยังชื่นชมว่าทีมชาติไทยในยุคอิชิอิเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงจากทีมที่เสียประตูง่ายเล่นแล้วไม่ค่อยมีระบบทีมเวิร์กที่แข็งแกร่งแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะครับทีมเวิร์กแข็งแกร่งเสียประตูโคตรยากและที่สำคัญนักเตะวิ่งกันเกินร้อยทุกคนการเสมอซาอุแน่นอนนะครับนี่เป็นการเก็บแต้มได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของศึกฟุตบอลเอเชียนคัพของทีมชาติไทยคือห้าแต้มเยอะมากๆเก็บ clean sheet ทั้งสามเกมไม่เสียประตูและไม่แพ้เลยสักแมตช์เป็นครั้งแรกของทีมชาติไทยในเอเชียนคัพคุณผู้ชมสุดปะล่ะแล้วก็เข้ารอบน็อกเอาท์เอเชียนคัพได้สองสมัยติดต่อกันและที่สำคัญมันมีสิ่งที่เราชื่นชมว่านักเตะไทยของเราพิสูจน์เห็นแล้วว่าสามารถต่อกรกับระดับเอเชียได้ถ้ามีวิธีการให้เขาอย่างชัดเจนนะครับอิชิเข้ามายกระดับอันนี้ผมชื่อพูดตามตรงเก่งมากๆไม่ใช่แค่เอเชียชมนี่ครับเพจฟุตบอลโลกนะครับที่มีคนตามระดับห้าสิบเจ็ดล้านคนออกมาโพสต์ถึงทีมชาติไทยอีกแล้วครับคุณผู้ชมสุดไหมล่ะโพสต์ถึงแนวรับทีมชาติไทยที่ช่วยกันเล่นดีมากนะเจอซาอุ ทั้งสุพรรณ จักรพันธ์ สลานนท์อนุอินทร์ครับ สุดจริง รวมไปถึงพี่ตังสารัชอยู่เย็น ก็ยอดเยี่ยมครับคุณผู้ชม อย่างที่บอกว่าเสมอซาอุได้เนี่ยสุดซาอุครึ่งหลังเนี่ยจัดเต็มนะครับ กาลีฟกับอัลดอซารี แต่อย่างที่บอกว่าทีมชาติไทยสู้ได้ดีมาก พวกคุณสมควรได้รับคำชมจากแฟนบอล ยอดเยี่ยมจริงๆครับ ปรบมืออีกหนึ่งครั้ง อ่านข่าวไปก็มีความสุขไป เป็นช่วงที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยมีความสุขจริงๆ ในการเชียร์ทีมชาติไทยนะครับ แกร่งขึ้นมาก เราสู้กับระดับเอเชียได้ดีจริงๆ ขณะที่หลังจบเกมกันหน่อยบรรยากาศชื่นมื่นอย่างมากนะครับ เราจะเข้ารอบ สิบหก ทีมไปเจอกับอุซเบย์มันแน่นอนนะครับ บรรยากาศในอิชิอิยิ้มแย้มแจ่มใส นักเตะไทยทุกคนก็โอ้โห สีหน้าแววตามีความสุข และบอกเลยว่าความมั่นใจตอนนี้มาเต็ม อิชิอิเปิดใจ กับสิ่งที่เขาทำได้นะครับ กับการเปลี่ยนแปลงนักเตะ สิบเอ็ด คนแต่ทีมเวิร์กยังดี ช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ สุดท้ายเก็บ clean sheet ได้อีกหนึ่งเกม อิชิอิบอกว่าเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขากล้าตัดสินใจเปลี่ยนตัวจริงทั้ง สิบเอ็ด คนจาก สอง เกมแรก เป็นเพราะตลอดช่วงเวลาที่ซ้อมด้วยกันมาเกือบ หนึ่ง เดือน เขาได้เห็นคุณภาพของนักฟุตบอลแต่ละคนทำให้ตัวเขามีความกล้าที่จะเปลี่ยน โอ้โห สุดจัด นอกจากนี้ อิชิอิยังบอกอีกว่าสำหรับการวางแผนการต่างๆ เราไม่ได้มองแค่การทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพเพียงอย่างเดียว เรายังได้มองไปถึงโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกทั้ง สี่ นัดที่เหลือของเราอีกด้วย ซึ่งเราต้องมองแผนการเตรียมทีมระยะยาวอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด เกมรอบต่อไปเจอกับอุซเบย์ก็แน่นอนจะโฟกัสในนัดนี้และทำการบ้านอย่างหนัก เพื่อให้พร้อมที่สุดสำหรับเกมต่อไป และหวังที่จะผ่านเข้าสู่รอบลึกๆให้ได้นะครับ นี่เป็นคำพูดของมาซาทาดะอิชิอิขณะที่สลานนท์อนุอินทร์กันหน่อย สลานนท์อนุอินทร์นะครับก็เปิดใจเขาบอกว่าดีใจทุกคนช่วยกันเล่นได้ดี พยายามมีสมาธิ support กันจนเราได้แต้ม และเป็นเกมแรกของเขากับทีมชาติไทยก็ดีใจที่มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม ตอนนี้ทุกคนมั่นใจและ support กันก็พยายามทำหน้าที่เพื่อคนไทย พยายามจะเอาชัยชนะมาครองให้ได้หลังจากนี้เอาเลยครับ ดูจากบทสัมภาษณ์ของ อิชิอิ อุซเบย์เจอกัน มีความสุขจริงๆนะ ผมอัดคลิปทำคอนเทนต์ไลฟ์สดตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของทีมชาติไทย มีความสุขจริงที่เห็นทีมชาติไทยของเราเรียกศรัทธาได้ และพิสูจน์เห็นให้เห็นเลยนะครับว่าทีมชาติไทยดีพอกับการสู้ระดับเอเชีย คุณเสมอซาอุได้ เสมอโอมานได้ ชนะคีร์กิสได้ เก็บได้ ห้า แต้มเต็มจากเอเชียนคัพ มันเป็นเรื่องที่สุดยอดแล้ว เพราะผมพูดเลยว่าฟุตบอลเอเชียนคัพมันไม่มีนัดไหนที่ง่ายครับคุณผู้ชม โอมานยังตกรอบอ่ะ ยังเปลี่ยนโค้ชเลยอ่ะ เสมอคีร์กิสอ่ะ ก็ลองคิดดู ทั้งที่เหนือกว่าคีร์กิสเยอะ อิรักชนะญี่ปุ่น แล้วก็มี อ่ะอินโดเข้ารอบอีก อย่างที่บอกว่าฟุตบอลเอเชียนคัพทุกนัดเป็นนัดที่ยากหมด หลังจากนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีจะได้กำไรและสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทย ranking ฟีฟ่าจะไม่ลดแน่นอน เราจะเป็น top ร้อยของโลกเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนแล้ว สุดจริง ปรบมือให้ความยอดเยี่ยมของอิชิอิแล้วก็นักเตะทีมชาติไทยทุกคน พวกคุณสู้ได้ใจจริงๆ ขณะที่ทางฝั่งของมาซาทาดะอิชิอิกันหน่อยนะครับ มาซาทาดะอิชิอิ เฮดโค้ชทีมชาติไทยพูดไปแล้วว่ามีความสุข และเขาก็คือคนที่เข้ามายกระดับทีมชาติไทย ส่วนโรแบร์โตมันชินีกันหน่อยเฮดโค้ชของซาอุดิอาระเบีย ล่าสุดเขางงมาก กับจังหวะยิงจุดโทษนะครับ มันชินีบอกว่า เกมนี้เป็นเกมที่ยากอย่างที่บอกทีมชาติไทยแข็งแกร่งต้องชื่นชมซาอุก็พยายามอย่างหนักในการลุ้นได้ประตูแต่ก็มีข้อผิดพลาดที่ต้องกลับไปแก้ไขต่อไปในการเจอกับเกาหลีใต้ ซาอุยังบอกว่าตัวเลือกของเขาในตอนแรกในการยิงจุดโทษเนี่ยมันคือซาเลมอัลดอซารีซึ่งมีความสำคัญสำคัญมากแต่เขาก็งงทำไมอัลดอซารีถึงเลือกให้เพื่อนร่วมทีมของเขายิงทั้งที่ตัวเองจะยิงซึ่งเรื่องนี้เขาจะมีการพูดคุยกับอัลดอซารีในภายหลัง เขาไม่พอใจเรื่องนี้นะ สำหรับการเปลี่ยนคนยิงจุดโทษสำหรับมันชินี่นอกจากนี้บอกว่าตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จในการเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่ม แต่ในรอบน็อกเอาท์จะไม่สามารถผิดพลาดได้แล้วเจอเกาหลีใต้เราก็ต้องโชว์ฟอร์มอย่างเต็มที่เพื่อที่จะเก็บชัยชนะให้ได้ในการลุ้นแชมป์นะครับโอ้โหซาอุ เออซาอุนี่อยู่โทษไม่เข้าแต่ซาอุเขาพยายามเหมือนกันนะเขาก็พยายามจะลุ้นจะยิงนะจริงอยู่อาจจะไม่ได้เต็มร้อยเพราะเข้ารอบไปแล้วแต่ซาอุเขาก็พยายามจะยิงอ่ะแต่สุดท้ายอย่างที่บอกว่าไทยเราดีจริง เก็บคลีนชีทได้สุดยอดจริงๆครับทัพช้างศึกชื่นชมกันได้มาเต็มๆเลยบอกเลยนะครับว่าเป็นเวลาที่คนไทยแฟนบอลไทยมีความสุขมีความสุขกันได้เต็มที่เพราะมันคือผลงานมันคือจากการที่ทำงานหนักมากๆครับ เอาไปสรุปกันหน่อยว่าในเอเชียนคัพรอบสิบหกทีมสุดท้ายใครเจอใครบ้าง ทีมชาติไทยจะเจอกับอุซเบกิสถานนะครับ ในวันอังคารที่สามสิบมกราคมเวลา หกโมงครึ่งนะส่วนคู่อื่นๆเนี่ยออสเตรเลียพบอินโดนีเซียนะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดมกราคม ทาจิเจอ ยู เอ อี ก็วันที่ยี่สิบแปดมกราคมอิรักเจอกับจอร์แดนยี่สิบเก้ามกราคมกาตาร์เจอกับปาเลสไตน์ยี่สิบเก้ามกราคมซาอุเจอเกาหลีใต้สามสิบมกราคมบาห์เรนเจอญี่ปุ่นสามสิบเอ็ดมกราคมและอิหร่านเจอซีเรียวันที่ สิบ สามสิบเอ็ดมกราคมเช่นเดียวกัน แล้วก็มีอีกหนึ่งคู่อ่ะออสเตรเลียอินโดบอกไปแล้วนะครับส่วนไทยเราถ้าเกิดผ่านอุซเบย์ได้เนี่ยเราจะไปรอพบคู่ชนะระหว่างกาตาร์เจ้าภาพที่เจอกับปาเลสไตน์ บอกเลยว่าสนุกดุเด็ดเผ็ดเดือดของจริงครับตอนนี้เอเชียนคัพเราได้ไปต่อกันยาวๆและตอนนี้บอกเลยว่ามันแน่นอน <laughs> อยากเห็นไปได้ไกลที่สุดเล่นแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวอุซเบย์แล้วครับคุณผู้ชม เพราะว่าเราเสมอซาอุได้อะก็ไม่ธรรมดาแล้วนะเออชื่นชมนะฟุตบอลไทยทุกคนชื่นชม อิชิอิจริงๆนะครับอ่ะคุณผู้ชมลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน channel ต้องซุยและที่สำคัญแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีน ไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่สำคัญช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยมุ่งสู่ สองแสน sub ไปด้วยกันอีกแค่หมื่นกว่า sub เองฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ